ร้องแล้วกับแม่อ่ะพอจะได้สิเพิ่นป้ากันแต่โดนแล้วโอ้โหก็บเคยาำน้องเพื่อนเตื่อนเลยเนาะไว้มีโอกาสเด้อสิขับกรเล่นน้ำเพิ่นโดยเพราะว่านี่ลองโทร่สามบึงสร้างแก้วเพิ่นว่าทางน้องพักกันมาอยู่พี่ก็เลยสีมาแจ้งบอกให้ทางน้องได้ทู่เลยนะเผื่อว่ามีทางผู้ใหญ่ย่างหรือว่าทางสมุนเพิ่นถามกับ บอกเพิ่นนำเด้อทาง้ไปบุญก็ได้ไปบอกทางสบุญบรรณาเพิ่อนวอยู่ว่าสิมีผู้ใหญ่ออกค่าลำค่าเฮือนให้น้องดาวเจ้าที่ถิ่มก็ทิ่มชื่อเนาะเลยโตเอากับปู่โตเอาเนาะตเหมันก็บบุผู้พ่อเสียหายเลยโดยกับประยัดงบลงไปอีกนะเขากประยัดซอยผู้ใหญ่เพิ่อนั่นแหละสังนะข่มขึ้นหรืคือคือมีมีมีล่างมีล่างบอกบอกเป็นความผันนะนะ ความหลอกกับความฟันว่าอันคือว่าเราเราโทรมาบอกนะว่าอันไอเอ้ยว่าส่วนราคาเนี่ย สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้เอพ่อเม่พี่น้องเอฟซีกันเบอร์สุขุสุคนเนาะว่าเอฟซีทั้งฝั่งลา่าฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็เยินดีตอนหับก็ซู้ซองเม่บุนมาบ้านเราคือเก้าพี่น้องเอออ้าม่วบนก็สบุญมาเน,านี่พี่น้องสบุญกะมาหาทั้งทีมงานสร้างแก้วเนาะกะสีมาโอมาล้มมาถามหรอวมาแจ้งข่าวดีให้ทั้งน้องดาวกับเมนนะ่เนาะมีทั้งคุณลักผู้ใหญ่ทั้งสบุญเพิ่นยากสมทบรอวซื่อ อาลูซิ่งพี่น้องเลยหรือว่าลังค้านั่นแหละเนาะไปซอยทางน้องดาวเพิ่นทำเมื่อวานนี้เราก็ได้ทำทางสาบุญบ้านหน้าเพิ่นว่ายังขาดหลายอย่างว่าซนเนาะทางเฮือนน้องดาวแต่ว่าสาบุญยังบ่มีโอกาสเนาะสิไปเบิ่งทางบ้านน้องดาวพี่น้องเลยใบเมื่อใดมีโอกาสสาบุญสิไปทายให้ทางคุณลักษมณ์คุณยายเพิ่นได้เบิ่งเนาะถามทางสบุญบ้านหน้าเพิ่นเพราะว่านี่กะขาดลายยางลายแนวพี่น้องเลยกระทั่งู้ใหญ่ทางสบุญนี่เพิ่นสิรับ ไเป็นอะโรซิงเพื่นาพี่น้องเนาะสิมาซอยทั้งน้องดาวตามขั้นตอนเพ่นมาถ้าบามีโค้งหลังเขหลังคาล่กโค้งไม่ขึ้นมากอะถือว่าได้มงไหลขาดลายย่างลายเนี้ยวเนาะทั้งคาซุ้งคาสร้างเนี่ยทั้งสมบุนมันหน้าเพื่อนมันนี่กะสิมาแจ้งให้ทั้งน้องดาวเพื่อนได้หูเนาะแล้วก็สิไป ทั้งน้องดาวกับทั้งทีมงานสร้างเก้ยวว่าเพิ่นกำลังเหตุอย่างยู่พี่น้องเลยฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สมบุรเนี่ด้อเพื่อเป็นกำลังใจต่อเหตุคลิปต่อไปเนาะขอบุญขอบคุณในไลน์เพื่อสุขสุขคนพี่น้องเลยถาว่าพอพิดาลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขอให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบิ้งสุขสุขคนเนาะป้าพี่น้องวันนี้เข้าไปเบิ้งน้ำกันมาห่อเวียนทีเรียบร้อยละพี่น้องเลยทางทีมงานสร้างเขา โอ้ไผ่เล่มาลักกินน้ำแขอยอันนี้โอ้ตัวดีนะคำว่าพี่ก่อนบบท่านแนวาห้กินก่อนแล้วคนะน่าสบายดีเด้อเอ้ยน้องถ้วยทองใส่เอามากินแลยน้ำนะโอ้ยซื้อมาฝากกินโลดเนาะแม่นผู้ไรสมานี่โอ้สบายดีเด้อล่ะเดี๋ยวทิศเอาเอาเอาทีแรกว่าน้องดาวเลยนี่เดี๋ยวมาไก่มาเป็นน้องดาวพุ่นเนสสามะไม้วาพุ่นกะโอ้โห นี่อีกอ่ะสบายดีแล้วประมาณโดยว่าใช้สะโพเด้ถุยทองอ๋อหนองหล่าเด้หนองหล่าอยู่เถิงเห็ดอย่างเด้น้องหล่าเฮานี่เนาะโอ้โหทังประมาณเพิ่นก็นั่งฝนชีตกแด้วประมาณเด้มาหนิเนาะโควิดนี่หยาดเงียบเงียบเงียบอยู่ได้ตอนนี้เสียงตู้ไม่ทั้งได้หนองถุยทอง เก็บ้นอกป้าเห็ดได้แต่ดนแล้วบอันอี่อันทีโกเอลอันนี้เพื่อนนี่อุ้ยกระใช้น้องดาวได้สิโอโอโอ่ะเดี๋ยวขอดูไปทางน้องดาวก่นเด้อไปเลาะไปเบิ่งทางพุ่นก่อนน้ำเต็มเลยได้เถิดทองเอ้โอ้พันต้มอย่างนด้เคืองเหมาะนึงอันนี้ไปให้ก่อนซื้อน้ำมาให้ทางน้องเพื่น โอ้ตมาเพิ่มตลอดเนาะสร้างน่อยเฮานี่มึงยางมาหาทางพี่ก่อนวันนี้ได้สินยางผ่านเสือกบพออีกปอาตัวเพื่อนเพิ่นไปนี่โอ้ตัวผูเมียนบ่อนองดาวก็ขึ้นสูงแท้บสูงแท้นะโดยสบายดีบะพร ่อขื้นเศ้านี้บ่อนนี worry, ้โอ okay. yeah. ้แขงแล้วบ่คือนั่นและเออตอียขื้นแกะเศาบ่คือขื้นถกเศาขึ้นตังเม่ี่เาตอ้าเป็นนี่ได้คือโตมนจัดเอาเพือนเฮือนอย่างเวทนี้ได้บ่นี่คือห้องสันห้องยาวหมวดเผิ่นเบอโอ้ตัวน้มแบบเผิ่อ่งมาอ๋อๆตามแบบ แบบทางผู้ใหญ่เพิ่นส่งมาบ่แม่อือเล็กสิปูนี่ระวังได้อันตรายได้เหยียบยังน้องดาวขึ้นไปยังซ่านะฮะขึ้นยอเน่ยอ้โอ้เพิ่นต่อเสาบะนี่1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9,10,11,12,13,14,15,16,17ต้นอาะวังเ้อโอ้เสียงตู้วิ3เนาะวิ1บ่8 1ก็กํา2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 3มพูด1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 3 โอ้มันเป็นเซาสัตว์ได้ต่อเอาบัดนี้บ่นอนอยู่พี่บ่น้องดาวโดยป้าตัวทางเฮือนบักหมานใหญ่อีหลี้โตันเด้งเพิ่นสิเป็นงจังได๋เด้เนาะอผักอีหลีละอันย่อขึ้นใหม่ๆยังเปียกๆมันอยู่เลย สร้างแก้วเพิ่นก็ยังคุยโทรศัพท์อยู่อยากมีอยากอน้องดาวสั่นคอยอนุญาตให้เจ้าลงมาพี่นี่เด้ออ่ะมีเวียกสิเว้านําจักหน่อยเนาะอืมอ่ะค่อยๆจะนั่งคุยกันอยู่ไสเด้บาดนี้ก็รบกวนเวลาก่อนทางผู้ทางพ่อแก้วเพิ่นก คุยโทรศัพท์เนาะคุยเวียดก,ก้อนจักน้อยนั่งอยู่สายลงดาววันนี่จกักยี่บอนเดดฮะอยู่นี่บ่อยู่กองไม่ก็ได้บะ,ะมันหักแดดได้อยู่นี่ก็พูดบ่ฟูมันจังนั่นไาเดียด้วหมองมอโะอ๋อไหมงามแท้นี่ ันนี้ก็สิมานั่งคุยกับน้องดาวก่อนบ่นเคยนสัมภาษณ์น้องดาวไอ้โดยตรงจักเทืออ่ออะล่ะไหมเห็นได้กินข้าวกินน้ำเราบ,บ้ามันนี่โดยกินแล้วข้าวเส้นกับยังล่ะกินกับต้มปลาทูโอ้ต้มปลาทูโดยมามานอนอยู่นี่จักมือแล้วเดี๋ยวนี้หามาวานนี่ก็เริ่มมาวานี่โดยเอาตะกอนอยูย่ไซส์ อยู่บ <do. S 1> <they> ้านน้องอกออยู่บ้านน้องดาวโดยเสร็จังได๋ทางเฮือนทางซานเจ้าอานาตั้งเฒ่าเทคานแล้วแล้วๆโดยเสร็จยังต่อบัดนี้ยังบ่ฮู้ยังบ่มีคําบ่ฮู้อักเรียบร้อยแล้วแบบนี้แล้วบ่อยู่ซุโดยตั้งขึ้นได้จักเสาขึ้นตั15ยังมีโอกาสอยู่เนาะจะไปเยี่ยมยังยูอ๋อเปิดตั้งขึ้นแล้วแล้วงบเบิดบัดนี้โดย ยังบ่มีมาเพิ่มเติมบ่ยังบ่มียังบ่มีไผม,มาแจง้งบ่ได้สำนันก่อนเนาะไปตามขั้นตอนเลยค่อยเป็นคอยไปเดี๋ยวก็แล้วดอกทั้งน้องดาวก็มานะเห็ดเบียยเฮ็ด,ดงานทั้งที่เนาะก็ได้โกเอวเทียนทาบามีงบขมานี่คือว่ากลับไปพูดดีๆกันบ่เลยทั้งสาบุนคนเพิ่นท่านได้มาแจ้งอย่างบ่บ่มี สั้นแล่ทางแมีบุญสีมาแจ้งข่าวให้เจ้าหู้น้ำเนาะมีทางผู้ใหญ่อยู่ทางเมกาผู้แหล่ผสีมาเอสมทบให้เจ้าแหละเพ่นสีซื่อหลังค่าให้เจ้าเพ่นมาโยไปแจ้งบอกน้องดาวเด้อพอน้องดาวมีกำลังใจพ่นนะ <laughs> แต่ว่าได้แต่โลซิงเนาะแต่ว่าเอเป็นโค้งไม่ยังบบมีมาโยแต่ว่าเป็นหลังค่านี่ได้แล้วสีน้อยือใหไงกะพอเฮือนเจ้าแหละโดยจนกลัวทั้งสาบุญบ้้นหน้าเพื่อน จะได้โค้งไมมโค้งยังขึ้นเลยก็จังเอาไปมุ้งเพื่อเพิ่นมีผู้รักผู้ใหญ่มาเพิ่มเติมขม้าอีกอ่ะมาใอยทั้งน้องดาวเพื่อนเนาะอยากให้ทั้งน้องเพื่อนมีเรือนมีซานอยู่ในครอบครัวเพื่อนของเจ้าฮามีจ้าคนพากันอยู่สมมุติมีเอื้อยแล้วก็น้องสองแล้วก็แม่์เอาพอจะได้ละเพื่อนป้ากันตะโดนเราโอ้โหเราบอกเคยถามน้องเพื่อนเจ้าเรือไปทั้งเนาะ ไปมีโอกาสเด้อสิเข้าไปเล่นนําเพิ่นโดยเพราะว่าอันนี้ลองโทร3เบิ่งสร้างแก้วเพิ่นว่าทางน้องพักกันมาอยู่พี่ก็เลยสิมาแจ้งบอกให้ทางน้องไดู้้เลยนะเพื่อว่ามีทางที่ผู้ใหญ่หยังหรือว่าทางสบุเพิ่นถามก ให้บอกเนนําเด้อ100ทางบุญก็ได้ไปบอกทางสบุญบ้นาเพิ่นไว้อยู่ว่าสิมีผู้ใหญ่เอออกค่าลําค่าเฮือนให้น้องดาวเรื่องใหม่เรื่องตอกก็ถ้ามีมาอีกก็สิมาบอกอีกอยู่ลังเทมีหลายผู้หลายคนเนาะมายนําเาก็ได้ดีใจอย่ได้ยินข่าวมาเพิ่มแบบนี้ดีใจได้คือมูเนาะน้องดาว สู่ๆไปเนาะเป็นค่ะเฮาเป็นเด็กขยันทางคุณรักคุณยายุ่ณเพลงได้น้องดาวเล้ยอันเฮาดุน้้งมันเนาะทางคุณยายุ่ณกาทักเอฟซีกับคอมเมนต์มาว่าโอ้ส่วนนี้น้องดาว Head เฮ็ดเวียเก่งเหมือนกันส่วนนี้ไ่ได้ทางบ่พเนาะย,ยืมตัวน้องดาวมานั่งเล่นได้ <c oughs> ผู้ท่างน้องไซรล่าสบายดีเด้อโอ้ยผู้ท่างน้องไซรล่า ทางน้องดาวก็ดีใจน้ำเนาะทางดาวเนาะในน้ำน้ำนั่นแล้วก็ได้เดี๋ยวพูดแหละโอ้ยทางคนรักคุยใหญ่เลยมาสอยน้องดาวเด้อให้เฮือนซานเพื่นแล้วเนาะคือดีใจเน้ะน้องดาวเนาะได้นอนเฮือนงามคือหมูเนาะลอยสักพักกันไปเธอเด้อหูแล้วลราพ่อสกีลเข่าทางบ้านเแล้วบ่ได้เห็นนาได้เห็ดบอลอยได้มีนา บอด้ไม่น่าเลยยวนบอด้เห็นไห้เห็นหนาหน้าบ่มีรอยต้องซื้อข้าวกินบ่แม่จ้านะแม่นซื้อข,ข้าวขันเจ้าได้เงินเมื่อไปซื้อได้เจ้าก็ให้แม่เพราะหล่ะโดยให้เพิเ่นไปซื้อข้าวอะไรโอ้แต่จะเก็บกลับมันกับบได้เนาะโดยได้เมื่อกระเบงให้แม่เน่ไว้ใส่เขาเน่เนาะโดย,โดย,โดย ก็ดีแล้วเจ้ายังหู่จักมาเห็ดเวยเห็ดงานพอไดรกันโดยในครอบครัวเนาะน้องเจ้าผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงกับผู้ชายโดยผนเข่าเพื่นเพื่นก็โดยผันเข่าประชองเจ้าได้เฮียนพอใช่เจ้าหมดได้เฮียนเลยหมดได้เป็นหนังสือบ่เอ้สร้างว่าได้ลองดาวหมดได้เป็นหนังสือก็เลยมีแต่น้องสองคนเพื่อนเพียนม่อปอได้เลย พื่อนกัปอสองเพื่อนกับปอหนึ่งอายุเลกปีีหน่อยมูโเจ้าได้จกปีตอนนี้สิบเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วอย่าไปเยี่ยมเยออย่าไปเยี่ยมบึ่งอันเพื่อนเจ้าเพื่อนตั้งเพื่อนม่เพื่อนวายอย่าไปเยี่ยมบึ่งเ้อว่าอย่าไปเยี่ยมบึ่ง้ดาวเพื่นก็มาให้เรี้ยพี่เนาะ ดีแล้วมีหอบต่อมาเพิ่มไปคิดไม่น้อยด้ารขั้นตอนนั่นแหละบุเกินปีนี้ดอกนั่งดาวเลยด้วยใกล้ใกลก็แล้วนั่นแหละเนาะทั้งน้องคนไปเห็ดเวียกเห็ดงานได้แบบนี้เลยด่อยกาขอบคุณขอบคุณเด้อทางแม่ที่จูเมอากาศที่พ่อพ่อขอบคุณเนอะทางพ่อที่จมทบงบมาที่ ชื่อหลังศสีเทือนให้น้องดาวขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงถ้าพ่อคิดเช่นใดขอให้ได้เช่นนั้นพ่อให้ลูกบานทำใดขอให้ครับคืนน้าพ่อลอยเท่าบันเท่าและซาหานทองโดยสู่เด้อนดาวเด้อดีกช็คเมื่อเดือนเกลี้ยงดอกเรียนเจ้าเนาะโดยรักพี่ใหญ่เพื่อนกันมองเห็นเพื่อนกันสีเพิ่มเติมขม้าซอยเรื่อยๆเนาะโดยสู้ๆแรงน้องหมดไปเฮ็ดเวียบวันนี้เ้ยล่ะเด้อโดยน้องไปเฮ็ดเวียบโอ้มาวันนี้โอ้ตใครลองมีแต่วัยรุ่นเฮ็ดเวียบดีไวโอ ัวปัวอรอืมป่ยากบ่ยากพผูดีห่าผู้ดีหันโอ้คือมีแต่น้ำแท้ลาบเลือดบอโอ้ มาเจ้ามาเฮ็ดได้แต่ดนแล้วบ่มือแล้วบ่เออเออซื้อยังเจ้านั่นล่ะปานีซื้อปานี้อายุจักปีลูกอายุ19ปีอปานี้19ปีเนาะเป็นหมู่น้องดาวอ่ๆเฮ็ดงานไปเดี๋ยวก็เอ้าผู้ไเสียือเขียว สวสดีได้แกโอ้เพ oh, uh ื่อนฮะโดนนี่ใช่บ้านมือซื้อนี่เ่มเ่้าปออกแบบใหม่ว่าอันนี้แก้ออกแบบใหม่เียนบ้านโมเดิร์นโมเดิร์นสามห้องบานี้โมเดินซ้มห่องตัวนี้เป็นโมเดิร์นซ้ำห่องแบบออกหนาทั้งนี้เลยซ้ห่องเลย มันยังอันนั้นนะคือว่าโต้นอเอากินมาใส่นะเพราะว่ามันอันตะกี้ว่าสีบัวเอานะเสาอันนั้นเลยซื้อมาแล้วซีดายเลยเลยใช่ตเอาบนี้เลยใช่เลยต่อาแต่แต่ปู่ใหญ่เพิ่นเพิ่นไงปู่ใหญ่ใครโตอะไรแต่ชื่อมันยากลำบากว่ะรถเทำหมดเจดายสีดายเขาได้ซื้อมาตะกี้ว่าซีโตเติมเพื่อนหมดเลยซื้อเห็ดกระตุ๊บเพิ่นขั่วเสียหลุดเกิดีดายแล เยอะที่ถิมก็ทิ่มชื่อเนาะเลยตโตเอาตอมันกับปู่พ่อเสียหายเลยโดยกับประหยัดงบลงไปอีกนะเ้ากับประหยัดซอยผู้ใหญ่เพู่ขนาดแหละที่แรกว่าสิว่าอ้อของทั้งปูบ่อก็มีแผนเยอะแผนออกเยอะแต่ว่าโดยเพื่อนกขาบอกว่าให้เป็นหินครัวบัดที่นี่แน่ๆเลยเพื่อนบเฮ็ดเพื่อนครัวเพื่อนใหญ่เลย กนอนเลยสามห้องนอนเลยสามห้องนอนโดยคุส ouais. anyway. okay. ิงามหน่อยแก้วเนาะโดยนี่เป็นหลังแรกป่ะจังนี่หลังแรกได้ก่ใหญ่ธรรมดาอยู่หลังแรกกับสีโดยทรงไม่บอกเออทรงก็ทรงโมเดิร์นคือเก่านแหละทรงโมเดิรแต่ว่ามันแต่มันเป็นสามห้องผ่านมาไม่แต่ทรงห้องเนาะโดยเอาเห็ดทรงห้องไปสิทรงห้องเงี้ยวๆไปสิแล้วแบบสามห้องสามมุนทนเลยโดยตัวนี้ซัมซี่นะตัวนี้เนาะโดยโดย บนทั้งกลางบ่ได้ใส่เตาเลยบ่เพราะว่ามันกว้างเพราะว่าเป็นตัวนี้เป็นห้องรับแขกนะเป็นห้องโถงเวลาเป็นเวกเป็นงานงานขึ้นเฮือนใหม่คือว่ามาใส่บรรจุคนโอเคเลยอันนี้ไอ้แก้วออกแบบเองวะกานส่งแบบมาให้เบิ้งแบบทั้งู้ใหญ่เพิ่นส่งแบบมาให้เบิ่งแบบทางผู้ใหญ่เพิ่นส่งมาโลยเพิ่นเตมเพิ่นเตมเพิ่นยังแป้ลมมาให้เบิ้งิช่างน้องดาวสิเอายไม่ได้ถึงเนาะ หมอใส่จ่ายใส่จ่ายเลยก็สีอะไรนั่นมาเยี่ยมเบิ้งที่แรกว่าสีไปคุณและบ้านน้องดาวคุณโดยถทางคุณรักคุณนายควรอยากให้มาแจ้งเพื่อนสีออกหลังค้าให้น้องดาวคุณโดยอรูซิ่งนายแก้่โดยถ้าคุณใหญ่ต้งเท้าคุณโดยมียังกระทามทางเบาเตียงก่อนเด้อตะเรื่องเนี่ยเขาทำสบุญบ้านนาแล้วบอกก็ต้องทำเบาเตียงอีกเพราะว่าทางเถื่อมีมีผู้ใหญ่เขามาทางเบาเตียงกะกับปู่เขาต้อง ต้องตองเถอะอามมือว่าบ่อเตียงิ่นหับงานงานยังมายังแน่ตอนนีก็มึงเถืเอิ่นได้ได้กัมีใด้บม้านานได้่ยังัเียงต้องต้องทมบ่อเตียงน้รผะวบ่อเตียงกะมึงเถืเอิ่นหับสมมติว่าิ่นหัดได้ราคาเจ้าก็หับไปน้ำไมเป็นโอเป็นยังไปนั่นก็ได้ตงโดยโดยแจ้งไว้ก็ดีอยู่แต่ยินดีน้ำโน่น้องบนอยู่ข้าวเป็นจะห้นน่องคนได้ าาเพิ่่นวถามเบิ่งสาบุญเด้อกับผู้นี้ก็สาบุญเพิ่นอยู่บ้านน่องมวยเมื่อวานนี้เลยถามเพิ่นเลยแต่ทางบ่อเตียงนี่เฮาบ่ได้ถามเนาะเพราะว่าตอนนี้บ่เตียงก็ยังอยู่อย be JA mm right ู่ไทยคือว่ปวดสบายบ่คือปว่สบายคือลีนเข่าแหวะว่าไปรักษาอยู่ตอนนี้ เห็น่นมาบบัดบาเขาไปเบิ่งโอถาธุว่าภาวนาิ่นหายเศาไว้เพราะว่าเพราะว่าอยากเนาะท่านนี้ก็แต่ว่าเอาทั้งน้องโมไปรักษาตัวเองิ่นเป็นโตเหด้อนกเนเพราะว่าห่วงแต่คนอื่นองกยสิแล้วนะบัดตื่นมากจิคน เป็นวัดเป็นไอเงี้ยละวะเพื่อนกับโดยเป็นอย่างมากมายหรอกเนาะโดยโดยเพื่อนเศร้ายิ้ไหวอะไรก็อีบุดนละวะแค่ไหนก็ได้กลับมาบ้านเนาะโดยมาแจ้งให้น้องเพื่อนรู้เพราะว่าเพื่อนดีใจในแค่เพน่ปนพ่อคูยจักเนาะแม่พ่อคูยจักเอนมีแนวเพิ่มกึ้มาเห็นเห็นโบได้หลังคากะเอาไปทำไม่แมยันยันว่าโบเตียงหับทางหลังคาโอ้เหมือนบระเจ้าได้เคยได้ยินคนว่าอยู่บวกะบโบท่านท่านนี้นี่นะครับแต่ว่าความความขดของงานสางนะ ผมขึ้นเลยคือคือมีอัน <ฮะ S 1> มีมีร่างมีร่างบอกบอกเป็นความฝันนะน,นะค <ฮะ S 1> วออามหลอกกับความฝันวันอันโทรบอกสมุนหรือว่าเจ้าถามมึงเบิ่อไหรเด้อทีมงานเราคือว่าเราเราโทรมาบอกนะโอกอันไอเอ้ยว่าส่วนราคาเนี่ยนานาจะจะมีมีแล้วยอมหลอกเพื่อนองดาวบอกความฝันโดยอาจารย์คิดเป็นจริงหรือบ่อนะความโดเตียงโดยโอย อาจจะเป็นจริงหรเปล่เป็นจริงกับเทว่าเทียวโดยโอ้ยเป็นจริงนะแม่เนาะโดย็กระหับน้ำไม้เพราะได้เ็นตืมหนมาเนาะโนยเจ้าบริโทคถามเพิ่นบ่สาเดียกเพิ่นกาอยู่ไทยนตอนหนึ่งมันก็เักเพิ่อนตอนนั้นเพิ่นกติดสายอยู่แต่ว่าเพิ่นมีเวลาหับก็เลย โดยคนคนเลือกประทุมวะคนมากกต่จังลมกันอ yes. ีโดยโดยโดยเนโดยนี่จะมาแจ้งไว้ว่าอีแบมีเนี่ยมาเพิ่มเติมมานะไหนทั้งไอ้แก้วไปเฮ็ดเบี้ยใช่จะได้ภาษีโดยแม่ได้ผูกก็ย่อขึ้นมาเศร้านี่ว่าเนาะตั้งเศร้านี่ตั้งตั้งหลักการสิีผุนเทคานทางน้องๆคนกำลังขื่นอยู่เบิ่งยางไปเบิ่งพูดก่อนซะโดยอันนี้คือสิพ่อบ่นแรกงบเนาะไอ้แก้วเนาะ เรียบร้อยยังย oh, mm ังกต่ย hmm. ังตอนนั anyway> ้นตอนทาสีพุกโลอ๋อโอ้ยเดี๋ยวกับพ่อเองนะเป็นค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งไปนะเนาะบางห้งยางไปเบิ่งน้องๆคนก็เด้อดีทงพี่ก็ได้ได้สร้างน้อยมาเพิ่มลายน้อยแก้วเนาะพอดีพอดีแห้งสร้างไว้รุ่นแมนเมนมีแต่น้องๆคนถ้าพูดได้กับพูดีผู้เสือดำได้ซื้อยังล่ะ ซื้อบอยยอ่จกปีลูกเออ14นะผูน้นี้ซื้อป่านี้ผู้นี้ยังบม่ได้ถามแต่ผู้นั่นน้องน้่นั่นน้องผ้าบ่ออโอ้แบบแบบชงไซพู้นยังบาลึงกล้องนะไแก้ว <laughs> กยงว <c oughs> งงังาาองรรายยยยลยกยย้เยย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 เยยยยกยยยยนย้ยงยัยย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  ระวังตอกหนักแข้งผู้เจ้าได้เคยเห็นได้ตอกไม่นี่สาอุโยขื้นใหม่เดยเลยเนาะไอ้เกี้ยสุดเดินนะนี่ ยังอีกสามต้นสิเอาไปทั้งได้บ้านนี่โอ้โหไอ้แก้วใหญ่ก็เฮือนช่างได้บ้านนี่คักๆเนาะดีใจน้ิ่นเนาะไอ้แก้วเนาะอือเถอะอือโชคมาลอลไสมซื้อเนาะเออซื้อแล้วกับมานเอทั้งพี่กับมานโอ้มากควมใส่ห้องน้ำเลยบ้านนี้ เป็นอย่างนี้ก็ไดหมดหังไคเนะเห็ดออกมาจากสามเสาอีกโดยบริษัทรูดอกตัวนี้ปุ๊บอะดอกกระเติบออกมาก็เป็นเป็นเฮือนหลังเป็นหลังโมเดลหน้อยตัวอะเดี๋ยวเขาบริษัทก่อขึ้นสูงก่อประมาณแปดเสาแล้วก็ใส่กระดางไม้ทาวซิปโอ้แบบเห็ดเถือนคั่วไปเลยเป็นคั่วใส่หมดหลังเลยใส่หมดเลยเจ๋งเลยเนาะ เป็นคนดัง hmm. ด mm. like in mm ัง hmm. พ mm ื hmm. right. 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 Uh ้นอะนะแมนเมนบมัน um จังควันออกเนาะใส่ตะรางไปเลยโดยติดประตูทางเขานี huh. yeah. mm ้ไปตามต้นม UH ีเตยสืบ huh. ข okay. yeah. ้นโค้งหลังคาแล้วกัก่อแล้วบ่เด็กกอขัวข่าเลยมาสีดายบ่เไม่ใช่สีก้นทิ่มบ่อันนี้ก้นมื่อได้นี่ขึ้นก้นในสีจองจักเหงาได้เมื่อปลูกโดยเด้อมาเอาเด้อโดยโดยก้นแล้วว่านี่เด้อ ผมฟังว่าคนขยายออกคนมือหัวขาได้วยสมุนไพรนี่บอกหัวขาด้วยคนขยายจะมุนไพดปลูกไปหาปลูกตามแข้มหัวคนแล้วเนาะบ่มันนั่นนั่นผูกไอ้ก็ได้เอาเมื่อส็อกเก่าแล้วอือเนี่ยพอพรได้กินเนาะเมื่อกี้หาซื้อกันยากอือโอ้หัวขานี่ก็หาซื้อเนี่ยโอ้ฮะตามสบายได้แก้วเด้อ ไปเบิ่งเงินบนกันสบัวก่อนโอ้โดยโดยฮักกับผู้ใะญ่ยังสิไปทางเื่นน้องไอเดียอายุสิไปเอาเจี๊ยนนั่นให้เพ้นก่อนเจี๊ยนเจ้าจับเจ้าอ่ะแหล่ะเบ้อทอดมันอ่ะที่จะเาร์อ่ะ เดี๋ยวนะเจ้าขอตอกคืนเนึอบวกขอครัเดินดานขอครับไปกระดานรดานไปกรดนยักษ์ขอ่้นอบขนอบ้ยึดระดโอคนอบุญบ่คือเสียงเพลงดังแทบน้องล่า น้าไปเต้นน้ได้หไปด้แล้วพรยังบ่ได้ผลกเราอมาพขันอยากเต้นในเดือนสามเนอะเมื่อบันโคกเนอะอยากเต้นในเดือนสามื่อวันโคกบุญยังเอาบุญกองเขาโอ้พงาลเล่ไผ่มีผู้สาวบันโคกเนาะนางดาวมี่ะเซวน่องเพิ่น จับก็ได้เบิ่งเด้ออือเด้อพี่พันเออโอเคเนาะครับพี่น้องนะเนาะอ่ะเฮาก็สําหรับคลิปนี้เนาะทางสบุนก็มาแจ้งให้ทางน้องดาวได้ฮู้เนาะว่ามีเพิ่มเติมเข้าไปทางเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยอ่สําหรับคลิปนี้ก็ทางสบุนกขอบคุณขอบคุณไปทางพี่ใหญ่เนาะอยู่ทางเมกาที่ไว้วางใจเฮาให้เป็นสะพานบุญให ที่ว่าแจ้งให้มาแจ้งวา่ามีงบสิเขามาทางซอยทาง,งครอบครัวน้องดาวเนาะขอบุญขอบคุณเคนในไลายให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งก้เมเจ็บให้ได้ก้มไขว่ให้มีพัฒนาสิ่งใดทรงภพมาพัฒนาเพราะบุตรรักษาเทวดาคาุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขุมไปเนะิญเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากคุณพี่นอกก้อ like, งกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปสักก่อน ขอกาคำว่าสบายดีเด้อบัตสุขุสุคนกรับเด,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 ด้อน้องดาวเด้อดวงดาวเด้อบัตสุคนเด้อบ่ะพรโดย